บัดนี้ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับคืนสู่สภาพดี สดุดีบทที่ 60 ข้อที่ 1 ในท่ามกลางความยากลำบาก เรายังยึดพระเจ้าไว้อยู่ไหม ในท่ามกลางปัญหา เรายังสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้อยู่ไหม ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า ฮาบากุกบทที่ 3 ข้อที่ 17 ถึง 18 ในชีวิตของเราอาจมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น เผชิญปัญหาอยู่รอบข้าง คำถามมากมายเกิดขึ้นในความคิดของเรา ความสงสัยในพระเจ้าเกิดขึ้น ในท่ามกลางความมืดที่ไร้ทางออก บางครั้งต้องพบกับความพ่ายแพ้ แต่ถึงกระนั้น ขอให้เรายังหวังพึ่งในพระเจ้า เชื่อในความรักอันมั่นคงของพระเจ้าที่ทรงมีต่อชีวิตของเรา แม้ยามชีวิตเจอความทุกข์และไม่แน่นอน ขอให้เรามีความเชื่อที่หยั่งรากลงมั่นคงในพระเจ้า ผู้ทรงเป็นแหล่งการช่วยกู้และกำลังของเรา เพราะพระองค์จะทรงกู้ผู้ที่พระองค์ทรงรักแน่นอน ขอประทานความช่วยเหลือแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อต่อต้านศัตรู เพราะความช่วยเหลือของมนุษย์ก็ไร้ผล สดุดีบทที่ 60 ข้อที่ 11